องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดลพบุรี ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ใบที่หนึ่งเลือกสมาชิกสภาอบจอีกใบหนึ่งเลือกนายกอบจอย่าลืมวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงเข้าคูหากาคนที่ใช่ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นโปรดออกไปใช้สิทธิ์ของท่านโดยพร้อมเพรียงกันสร้างสรรค์ประเทศไทยชาวลพบุรีพร้อมใจไปเลือกตั้ง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ออกประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำแก่ประชาชน ในการป้องกันอันตรายจากอัคคีภัย และอุบัติภัยในช่วงวันตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควบคู่กับการรณรงค์ให้ประชาชนลดกิจกรรมการเผาทุกชนิด เพื่อลดการเกิดมลพิษทางอากาศ และฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้พี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนที่จะประกอบพิธีกราบไหว้บรรพบุรุษของท่านจำเป็นที่ต้องมีการเผากระดาษเงินกระดาษทอง ก่อนที่ท่านจะออกจากที่พักอาศัยให้รีบแจ้งที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าเก้า หรือ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง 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 ด้วยความปรารถนาดีจากการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
และนี่ก็เป็นเสียงประชาสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้จัดชุดออกประชาสัมพันธ์ ให้คำแนะนำแก่ประชาชนในการป้องกันอันตรายจากอัคคีภัย และอุบัติภัยในช่วงวันตรุษจีน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพราะในช่วงเทศกาลตรุษจีน จะมีการจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เผากระดาษเงิน กระดาษทอง ไหว้เจ้า และจะมีการจุดประทัด เพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีมีความห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชน จึงได้สั่งการให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี จัดชุดเคลื่อนที่เร็วในการออกประชาสัมพันธ์ ให้คำแนะนำแก่ประชาชนภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในช่วงเทศกาลตรุษจีน ควบคู่กับการรณรงค์ให้ประชาชนลดกิจกรรมการเผาทุกชนิด เพื่อลดการเกิดมลพิษทางอากาศ และฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ค่ะ โดยจังหวัดลพบุรีมีรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีปริมาณฝุ่นละอองในอากาศหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งในปริมาณดังกล่าวนี้มีผลต่อสุขภาพ หากมีการจุดและเผากระดาษเงินกระดาษทองไหว้เจ้า และจะมีการจุดประทัดพร้อมกันอย่างหนักและอย่างมาก ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็จะส่งผลต่อการเป็นพื้นที่สีแดงของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เทศบาลเมืองลพบุรียังสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีเฝ้าระวังเหตุเพลิงไหม้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากในระยะนี้มีลักษณะอากาศที่แห้ง เอื้อให้วัสดุต่างๆติดไฟได้ง่าย อาจก่อให้เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นได้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้ออกประชาสัมพันธ์เน้นย้ำขอความร่วมมือประชาชนให้ช่วยกันดูแลเฝ้าระวังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นได้ค่ะ ทั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามแนวทางป้องกันเพลิงไหม้อย่างเคร่งครัดค่ะ เช่นการจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การไหว้เจ้า การเผากระดาษเงิน กระดาษทอง ต้องมีภาชนะที่ไม่ติดไฟและแข็งแรงไว้รองรับ รวมทั้งการจุดประทัดต้องจุดในที่โล่ง ส่วนการเผากระดาษเงิน กระดาษทอง ต้องอยู่ในลักษณะที่ไฟดับสนิท อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ขอให้ตรวจสอบสภาพสายไฟ ปลั๊กไฟ และอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ หากชำรุดต้องรีบซ่อมทันที เพื่อให้ช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข และหากพบเห็นการเกิดเหตุเพลิงไหม้ ให้แจ้ง หนึ่งเก้าเก้า หรือแจ้งงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งมีอยู่สองหน่วย โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง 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 และ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาดสตรีทอาร์ตที่แยกเส้งเฮงและแยกเทวสถานปรางแขก เตรียมรับนักท่องเที่ยวช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาดสตรีทอาร์ตที่แยกเส้งเฮง และแยกเทวสถานปรางแขก เพื่อให้สดใสสวยงาม เตรียมรับนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการเนรมิตแยกเส้งเฮง แยกเทวสถานปรางแขก ฟุตบาทหน้าทางขึ้นพระปรางสามยอด ด้วยสตรีทอาร์ตที่สวยงาม ที่เป็นการออกแบบโดยเทศบาลเมืองลพบุรี และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา โรงเรียนเทศบาลสี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการให้ทั้งสามจุดกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ และเป็นจุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีค่ะ โดยการดำเนินการทางเทศบาลเมืองลพบุรี ได้บูรณาการทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมทั้งคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา ของโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้ลงมือร่วมกันในการวาดตัวการ์ตูน โดยเน้นที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี ไม่ว่าจะเป็นลิง ดอกทานตะวัน รถไฟลอยน้ำ ดินสอพอง เป็นต้นค่ะ ซึ่งก็วาดออกมาได้อย่างสวยงาม จนเป็นที่ถูกใจของผู้ที่มาเยือน โดยได้มีการถ่ายรูปลงสื่อออนไลน์กันเป็นจำนวนมาก จนทำให้สตรีทอาร์ตแยกเส้งเฮง แยกเทวสถานปรางแขก บนฟุตบาทหน้าทางขึ้นพระปรางสามยอด กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ และเป็นจุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีค่ะ โดยการดำเนินการของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในครั้งนี้ เพื่อขจัดคราบสกปรกต่างๆ ให้สีสันกลับมาสดใสสวยงาม พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวในจังหวัดลพบุรีในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ